ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีอุเกาะนะ ตอนนี้ขนของพี่ชัยนะคะ ใจ อืมโอ้โหพูดซะเตียงเอียงเลยเมื่อกี้นี้พูดซะเตียงเอียงเลย เนี่ยพี่ลองเอามาเข้าร่วมกับผมเนี่ยตรงเนี้ยได้รถคนนิ่มอ่ะเตียงอ่ะ ถ้าจะเอาออกอ่ะ พี่เสืออันนี้ผมอันนี้ผมไปลองให้ก่อน พี่ไปลองทีมงานโอ้ปกติเตียงเราจะเห็นพี่ล้อมใส่ได้อย่างที่ย้ายกันก็จะเป็นพวกรถยนต์รถกระบะเนอะอันนี้รถ หมดปูพื้นนี่เลยเลยนั่นแหละมาพื้นล่างเลยก็ได้ ยังหมดยังโอ้โหเยอะแท้โอ้โหเยอะหมดมากเลยแล้วเนี่ยหมดแล้วบอกไปไปโอ้โหพ่อเหลือเตียงที่รองนะไปไฟไหนบอกเลยของพี่ดอมแล้วเหนียวพี่รองก็มีทำไมแม่ที่นอนนกตีสวยจังตายเลยเลย นี่ไงที่นอนนุ่มๆ ฮะเอ๊แม่นกตีตายนี่ไงที่นอนนุ่มๆใช่ที่นอนถุงอากาศทับได้เออนี่ทับแทนได้เลยมันไม่มี สองพันโอ้โหใช้ใช้เครื่องดูดนี่ออกใช่เยอะเลย เฮ้ยเออเชี่ยอะไรทะเลตรงช่องแอร์พัดลมน่ะ อ๋อทำไมตัวใหญ่ขนาดนั้นอ่ะโอ้ยงูเท่านี้ หัวใจจะวาย อะไร โอ้ยด้านหลังกูน่ะงูป่ะนั่นน่ะอยู่ตรงช่องแอร์น่ะว้าว โอ้ยน่ะ มีงู มีงู เอาไปเอาหมวกออก โอ้ได้โชคงูแล้ว โอ้โอ้ยกล้องโชคน่ะ แล้วโชค เห็นไหมน่ะตรงช่องโชคแอร์น่ะ มา มันมันออกจากบ้านพ่อใหญ่ไปไปจับเอาบ้านนา บอกไป มาอยู่บ้านบ้า เรา ฮะผู้ใหญ่จับไป บ้านนะป้าไปไปเชิญ เอาแอนี่เพาะชิดดิ งูเพาะเพาะเขียว เพาะเพาะสวยงูเขียวใหญ่ โอ้งูเอาเอาเขียวใหญ่ งูโอเขียวใหญ่ ้เอาไอ้ชายโอ้ยมียิ้มด้วย อ่ะมีไปยิ้มด้วยเดี๋ยว ขยิบให้ แม่เอาฮะไอ้มงเข้าไปเองเลย เขายิบให้เอาด้วย มียิ้มโอ้ด้วยเหรอ โอ้ยงูเข้าบอกเร็ว
อ่เขียวใหญ่งูเขียวใหาญ่บอกบอกกล่าวด้วยมนต์เอาเตียงออกมาบอกเออ กล่าวเขา ฮะเออ นี่โอบอกข่าวเขาด้ว้ย สวัสดีโอ้ยเขาโผล่ครับ หัวให้ถ่าย เออ นั่นสวัสดีเขาโผล่ครับ หัวมาให้ยินดีดูด้วย ต้อนรับสู่ช่องภูผาชัยชัยก็เริ่มโอโกโชคโผล่นะครับ เริ่มออกมาแล้ว้เนี่ยเนี่ยมามางูงูจะเอจะงูเอจะเอโอ้ยแอดงูโอ้แอดชัยถึงกับหลอนเลยเหงรอ เอาูก็มันไม่รู้ไงมันเอา มันโอ้ติดหมวก เอาเพันมาส่องดูโอไอ้ชายก้รีดลั่นไหนไหนไหนเออไหนไหนโอ้ไหนนู่นนี่นี่เนี่ย เลยนู่นเลนี่นี่นี่เยนี่ออไง เฮ้ย เห็นเลยมีการเนี่ยเออผงกเต็มเห็นป่ะ หัวใส่เต็มเต็มเต็มด้วยอ่ะเลยเต็มเออ เต็มตอนแรกอ่ะเอาหมวกออก อ่าแล้วทีเนี้เออ ยเขาไปขดอยู่ตรงหมวก อ่อืม าเออ แต่หางเขายังอยู่ในพัดลมอยู่ไงเขาเลยเอเอาหมวกเขาดึงตัวอ ขึ้นโอ้โหตกใจ อืม เอาซื้อออกมาโอ้ยตัวใหญ่ซื้อออกมา นะน่ะ ยาวด้วย เพิ่นมาใช่ เฮ้ยทั้งนั่นน่ะทักทาย ใหญ่ทั้งลำตัวยาว เดี๋ยวเดี๋ยวเขาน่ะ ทุกคนหยุดก่อนฮะ ไอ้ใช้อย่างแม่เลยบอกว่ากูไม่ไปแล้วมนต์มึงขึ้นไปเลย นี่ลำตัวเขานั่นฮาน่ะน่าเฮ้ยเอากลัวเนาะเอากลัวงู กลัวจะพังเอาก็เขาโผล่หัวออกมาเห็นไหมโอ้น่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยตัวใหญ่เดี๋ยวทุกคนนะ เฮ้ย ทุกคนเงียบก่อนทุกคนมันยาวเงียบก่อน มากเลยนะพี่ชัย เดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อผู้ใหญ่พ่อผู้ใหญ่ อีเป็นผู้นำชุมชนต้องเข้าไปข้างในครับพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพ่อเข้าไปทุกคน ก่อน มาแล้วมาแลบลิ้นมาแล้ว ทุกคนเงียบก่อนฟังทางนี้ก่อน เออ ว่า ตอนแรกบอกว่าจะให้แอดลอมมาแล้วแลบแอดตัวใหญ่ลิ้นแล้วพี่มากน้อง นะลอมไม่มานอนนะ เพิ่นมาโอ FC ลา เพิ่นมาลาใช่้ไปเด้อเด้อลูกหลานไปโอ้แล้วเด้อแป้าต่ว่าบ้านลูกหลานลายังอยู่คือเก่าอืม นะบ่ได้เอาเงินไปดอกจ้ะบ่ได้ปูเอาเฮียนไป เอาแต่ที่นอนซื่อๆปูย่านอืมนะนี้จากปูย่านนี้จากโอ้ยโพงูอะไรนะงูเขียว ตัวใหญ่นะน่ะ โออันตรายไหม้ไม่อะไรอุ้ยมาแล้วมาแล้วออกมาแล้วออก วายอุ้ยแต่ลายเขาแม่พี่เอาสวยเนาะนะแล้วถอยแล้วถอยแล้วถอยแล้วพี่เสือถอย พี่เสือมาดูใกล้ๆหน่อยดิถอยแล้วพี่เสือถอยแล้ว no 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 ถอยแล้วถอย แล้วไป no no แล้วไปแล้วไปบอถูกกับแล้ว งู ตัวเดียวกันอะไหมที่อยู่ไปช่องแอร์แล้วแอชเขาชิดอ่ะ ไปแล้วคนละตัวใช่ไหมเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกอันนี้ใหญ่คน อุ้ยนี่อันนี้กว่า ไงเขาไปหลบใหญ่ทุกคนอยู่เขาไปหลบทุกคน อยู่เขาไปหลบอยู่ ทุกคนอุ้ยตัวฟังก่อนใหญ่ หยุดก่อนหยุดก่อนไอ้สามคนบอกว่างูเนี่ยมาจากบ้านแม่ชิดแต่ไม่ใช่หรอก สงสารแอนนะแม้กระทั่งงูก็หนีมาจากบ้านแอน อุ้ยดีดีดีเงยงูไม่มีแล้วจะเจอดีเนื้อคู่ได้ไงอุ้ยนี่ เนาะเจ้าแม่เนี่ยโอ้พีดีดีเพื่อนจ้องนี่ เจ้าเลยนะแม่พีฮะอ่ะไปพี่เจ้าเพื่อนจ้องแม่พีนั่นโอ้ยน่ะแม่พี่จะไปดูใกล้ๆ เอาไปโทษนะพี่ไม่แม่ไปดูใกล้ๆดูใกล้ๆดูใกล้ๆโอ้พี่อย่าชาย แม่พีอย่าไปแกล้งแม่พีถ้ามันโดดมาจริงๆอะโอ้ยกูว้ายวิ่งแล้วครับกล้องเกินกูไม่เอาแล้วเอ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวแอนแม่ไปแล้วแอพี่เป็นจะนไปแล้วแอนเจอบ่อยเนาะอยู่แถวโน้นเนาะ โอ้ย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 โอ้อันยไม่นี้ผม ก่อนที่เขาจะวิ่งเข้าไปเราเห็นลำตัวอุ้ยเต็มๆกับแอร์หัวพี่หัวชัยสองเสือน่ะคน หัวยืนอยู่หน้าเขาใหญ่ ประตู อ๋อเขาเขาขึ้นและ เขาขึ้นจากนี่เหรอ ไม่อยู่ตรงหมวก อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงหมวกอ๋ออยู่แล้วก็เลื้อยตรงหมวกเข้าไปในอ๋อ เลย ช่องแอร์บ้านแล้วก็ทีหลัง เลื้อยขึ้นตรงอ๋อนั้น ใช่ อยู่อยู่ตรงหมวกเนี่ยเหรออ๋อว่าแล้วใช่ น่าจะเป็นจะเอาไปเอาช่องแอร์ชั้นแฝงไง อ๋อพอไปปวดหมวกออกปุ๊บคนเลื้อยขึ้นโอ้ตกใจ พอเลื้อยเฮ้ยขึ้น พอเดี๋ยวเลื้อยเดี๋ยวเดี๋ยวพอเลื้อยเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นเขาก็เลยโผล่หน้ามาส่องดูเราโอ้อีก กรีดแตกเออ เลย โอ้ โอ้ยเออแต๋วแตกเลยแล้วแตกเจ้าอะเลยเอ๊ะใช่แล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่แรงนี่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวตัวเดี๋ยวตนที่เดี๋ยวเดี๋ยวแท้จริง เดี๋ยวไอ้ชัยพี่กำลังนะเอ๊ะใจเฮ้ย คะเฮ้ย เอ๊ะใจเสียงูลาย งูอยู่เสียวมาตรงนี้เสียว
1 ฮะบนหัวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าบนหัว อุ้ยจะเจอกิ๊ก ไม่ใช่ ไม่ใช่นี่นี่บนบนเออบนหัวบนบนหัวเฮ้ยเฮ้ยบนหัวไอฟังก่อนดิ้ฟังก่อน เสียดายไม่ได้ถ่ายตั้งแต่นี่เขาขนาดกรี๊ดตอนมีแรกฝ้าอยู่อย่างเงี้ยกรี๊ดแรงงูยังมากเข้าได้แอดชัยเลยแล้วไม่ แล้วพี่มันเข้าตรงแอดชัยจะยังไงพัดลม เข้าตรงแอดชัยพัดลมถามหน่อย เมื่อโห ฮะกี้เจอมีงูเจ้ากรีดมีการเสียงไงเออไล่เรากรี๊ดด้วยนะ บอกไอ้ลั่นเลย มนต์เข้าไปกรี๊ดเลยเลย แหละกรีดยังไงกรีดยังไงจำเสียงไอ้หันมาทางนี้หันมาทางนี้หันโอ้มาทางนี้ ยลีลาอย่าเสียงดังเจ้าอะเวลาเล่นเล่นดังก็มันเจ้าเนี่ยตกใจเนาะเอาเฮ้ยแต่งูก็กรี๊ดแล้วตัวใหญ่แล้วเจอนะงูอ่ะ ไปดูหัวใกล้อยู่เนี่ยทีแรกอ่ะนี่น้องพี่เสือนี่ตัวใหญ่ยังไม่อยากเลยเนาะเห็นเจอใช่ ลำตัวเลยนะ ยาวด้วยยาว โอ้ยาวใหญ่นะยาวศอกแอลำตัวหนึ่งชัยเขาอ่ะเฮ้ยแอสองศอกชัยยาวสองอุ้ยศอก ๆมามันแล้วมาแล้วบ้านใช่มันอยู่มาแล้ว ที่อื่นหรือพี่มีเปล่านี่ฝ้าแล้วคันนี้มันจะเนี่ยคุ้มงูได้ไหม มันถ้ามันไม่มีช่องแบบนี้มันก็เข้าไม่ได้ นี่มันเข้าตรงพัดลม เฮ้ย อย่างนี้เราใช่ ไม่ใส่เลย อย่างนี้เราไม่ กลัวเราไม่พัดลมดูดใส่เลย อากาศ คือเรื่องของเออ เรื่องเขาได้กลิ่นหนู เพราะว่ามีหนูมีมาหนูอยู่กินตัวหนึ่งอยู่ในเนี่ย ขนมกินแสดงกาแฟว่าหนูในนี้ มันมากินเนี่ย ขนม มันไปบ้านอืม พี่พี่เห็นมันมุดใต้ประตูไปไม่เข้าแน่นะ อ่ะสำหรับห้องน้ำคลิปนี้ไม่แน่ก็ประมาณแอดชัยนี้นะในนะ หมอนในเจองูหมอน ตัวใหญ่นะ แถวนี้เยอะแยะ FC นะเนาะ ในหมอนเออ อะไรเป็นลงนะอยู่ลังเลยในช่องไม่เป็นไรไหมพี่ ชุดนี้ไอ้ถึงกับมนเก็บกรี๊ดลั่นเลยอ่ะไอ้สำหรับคลิปนี้เออ เป็นลังสวัสดีมนเก็บ เลย ค่ะ ไปไปแล้วไปแล้วแล้วเรา เป็นลังเลยในนี่ครับ หมอนไปไปอ่ะไป FC ไปไปไปโอแล้วไปไป แล้ว อะไร ้ยนู่นน่ะ ดูสิเขามันพี่เป็นลังโผล่หัวเลยอยู่อยู่เลย ในหมอนน่ะนะหนูเนี่ยยังผงกหัวอยู่ครับ โอ้โห FC นะคะ ไปแล้ว ปูมาส่งนะเนี่ยเนี่ยโอ้เออโหโอ้เขาจะออกมาแล้วโอ้เขาจะออกโหนู่นน่ะมาแล้ว นู่นน่ะนู่นน่ะออกมาออกมาออกโอ้มา รับรองค่ะโหตัวใหญ่มากอ่ะโคตรนู่นน่ะโอ้ใหญ่โหยเราเห็นเต็มเต็มๆเลยอุ้ยก่อนที่เขาจะอยู่อยู่เลื้อยข้างในอ่ะเข้าไปอ่ะ เห็นชัดมากเลย FC ตัวเบ้อเริ่มเลย ฮัลโหล ว้โอ้ายโอ้ว้ายเดี๋ยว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 ออกมาก่อนมันสิไม่มีทางออก เปิดประตูให้มันนะแม่ไป เปิดเออเออเปิดประตูประตูไม่เขาโอ้ออกได้เขาออกข้างหลังไงพัดพัดลมแอร์ผมไม่ได้ใส่ตัวบานล็อกไว้ไงหมายเออต้องต้องเข้าทางต่อออกทางประตู อุ้ยเขาเขาเขาเออ เข้าทางนั้นนะเขาเข้าทางช่องช่องพัดลมนะ เออ เราตั้งโต๊ะมันออกทางล็อก ผมประตู ล็อกลวดไว้สลับมันหัก ผมเลยเอาอ๋อ ลวดล็อกไว้ต้องไปอีพ่อต้องเดินเข้าไปปลดลวดก่อน กดงูก่อนไหมปลดลวดก่อนให้มันเปิดแล้วค่อยให้งูออก เนี่ยอ้าวอ้าวครับไป หนูหนูจะนอนนี่บ่เนี่ยหนูครับหนูน่ะเฮ้ยโอ้เลื้อยออกมาแล้วเลื้อยออกออกมาแล้วมาแล้วเอออกมาแล้วอโอ้โหฮัลโหลฮัลโหลอ่ะๆเฮ้ย ดีอยู่ครับยาวมากเลยเขาเป็นงูน่ะ โอ้ดูดูเห็นไหม โอ้ยขดอยู่ข้างในยาวนู่นน่ะโอ้โหมากโอนู่นน่ะ้เต็มนั่นเลย ขดเลยโอ้โหยแต่เขาขดอยู่เขาเข้าเต็มร่องนั้นเลยเขาไปแล้วเขาร่องพัดลมต้องออกเหรอก็ต้องหาก็ต้องออกอย่างเดียวถึงจะเข้าได้ เขากำลังหาทางออกไง ใช่มันติดแผ่นเหล็กมันล็อกแล้วไง อ้าว เขาจะออกอีพ่อต้องได้ไหม เอาไอเนี้ยไปดันแผ่นเหล็กขึ้น ไปเลย ดันดันข้างล่างอ่ะมันจะเปิดโอเคช่องนะคะแผ่นเหล็ก สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะคะทุกคน แผ่นเหล็กด้านหลังพัดลมอะครับเดี๋ยวตรงข้างล่างตรงใบ.